ร่วมเปิดศึกโดย อิชิตันกรีนทีน้ำชาเขียวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว ฟูโอคาริล ฟอร์ตี้ พลัส บี ไนซ์ Natural Skin Treatment Shower Gel ดีดีครีมกันแดดแตงโมและเซรั่มขิงดำจุราเฮิร์บ
เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับมาเปิดศึกกันต่อนะครับผม
เปิดศึกข้อที่สอง
ราศีใดในช่วงนี้ระวังไฟไหม้บ้าน
เฮ้ยตอบว่าราศี
ราศีกันทำไมต้องกัน
เนี่ย
ก็อยากให้ตรงๆแค่หันมาเท่านั้นแหละ เป็นไปได้ไม่อยากตอบใครเลยค่ะ
นี่
ก็เลยหาเหตุผลที่
แล้วมันไม่ตอบตัวเองล่ะเป็นคนดีอ่ะเราก็ตอบตัวเองสิข้อเนี้ย
มันเคยไหม้ไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยจริงป่ะเนี่ย
มันเคยไหม้แบบเหมือนแอร์มันร้อนมากแล้วมันไหม้แบบแถวแบบที่ซักผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคือโซนโซนหนึ่งเลยใช่ไหม
แต่ว่ามันคือสามารถลามมาห้องจิได้อะไรอย่างเงี้ย
แล้ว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 หมายถึงว่าคนเห็นพอดีหรือไปดับกัน
ใช่ใช่ก็คือพ่อจิเอาที่ดับไฟที่ซื้อมาก็มา
เฮ้ยแต่ปกติไม่ใช่ทุกบ้านมีที่ดับไฟ
ต้องมีนะคะทุกคนมันจำเป็นมากเลย
ต้องมีถังดับเพลิงผมเคยสัมภาษณ์คนที่แบบ ไฟไหม้แล้วมันหมดทุกอย่างแม้แต่คนที่นอนอยู่ในนั้นก็ไม่รอด มันไม่ใช่แค่ทรัพย์สินมันคือชีวิตด้วยเตือนกันไว้เพื่อความระวังนะจะเป็นใครยังไม่รู้นะ
มาที่พี่ฝนค่ะและพี่ฝนตอบว่าราศี
กรกฎทำไมต้องกรกฎ
ไม่ใช่เมื่อกี้เห็นน้องเอมบอกว่าน้องเอมแบบว่าเอมสครีมทำอยู่คนเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็บางทีอะถ้าไม่ได้อยู่บ้านไม่มีใครดูแลบ้านให้ถ้าเกิดมีอะไรขึ้นมามันก็มีส่วนใช่ไหมคะอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าจะจุดธูปไหว้พงไหว้พระอะไรอย่างเงี้ยคือพี่ฝนก็ถ้าอยู่บ้านถึงจะจุด ถ้าจะออกจากบ้านเราจะต้องไปดับให้ให้
ให้หมดเลย
ให้หมดเลย
สมัยก่อนเราจุดแล้วเราข้ามคืนมันเกิดอุบิเหตุเว้ย
ใช่
มันล้มพลาดไป
ใช่ค่ะ
เงี้ยระวัง
มาถึงไอซ์ค่ะ
ครับผม
แล้วไอซ์ตอบว่าราศี
สิงห์ครับ
ราศีสิงห์ทำไมต้องสิงห์
ไม่อยากให้เกิดกับใครเลย
นี่คนดี
คือจริงๆแล้วคือเคยเกิดเหตุการณ์นิดนึงความประมาทเลินเล่อก็คือเอาที่ชาร์จแบตที่เป็นที่ชาร์จแบตเหมือนแบบ
กะโหลกกะลา
ไม่รู้แล้วไปเสียบแล้วมันดันแบบ spark บึ้มขึ้นมาเมื่อเมื่อไม่นานมานี้แล้วพอมันบึ้มขึ้นมาปุ๊บเนี่ยไฟดับทั้งบ้านเลยแล้วก็ปลั๊กก็แบบดำไหม้ไปหมดเลย
ระวังนะระวังกันนะโอเค แล้วตัวละตอบใคร
ก็จะตอบใครได้ล่ะคะก็ต้องเอาตัวเองเลย
ตอบว่า พิจิก
พิจิกทำไมต้องพิจิก
คือเราก็ไม่อยากจะเนาะเดี๋ยวกลัวเนี่ยมันลูกกี่เลยค่ะลุมเราคนเดียวแน่ สู้ว่าไหนๆก็ไหนๆเอาบ้านเราซะดีกว่า
เออ
แล้วบ้านที่เราอยู่ก็เราก็ไม่ค่อยได้นอน เราจะนอนอยู่กับแม่มากกว่า ลูกหลานนอนอยู่กับแม่หมดแล้ว อีหลังที่เราปลูกไว้ต่างหากแยกไปต่างหากไม่มีใครอยู่
เอ้าเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วดูแลไหมระบบเอ่อสายฟงสายไฟดูแลไหม
ระบบ ระบบไฟก็น้องเขยจะดูแล้วก็จะจะมีแบบว่าให้ให้ให้ช่างไฟมาดูบ้างอะไรบ้างเงี้ยครับ
เออ ให้ช่างไฟมาเช็คดูว่าส่วนที่จำนวนไฟที่เดินในแต่ละเฟสเนี่ยมันมากน้อยบางทีสายเฟสนั้นน่ะที่ไฟมันมาถึงมีทั้งตู้เย็นเตารีดนู่นนี่มันเรียก overload พอ overload ปุ๊บมันจะเกิดการ spark ปึ้งทีเดียวอุบิเหตุมันเกิดขึ้นได้เรามัดระวัง
และเก่งตอบว่าราศี
ราศีธนูทำไมต้องธนู
ว่าข้อนี้คือไม่อยากให้เป็นคนอื่นนะครับแล้วก็อย่าง
เออ
คนดี
คือแล้วแล้วเรามองเป็นผมมองว่าเป็นเรื่องดีเรื่องดีในที่นี้คือมองเป็นมุมบวกคือเป็นสตินะไว้เตือนเราว่าเอ่อให้เราระวังเรื่องไฟไหม้เพราะว่าก็เคยเกิดเหมือนกันเหมือนที่พี่ฝนบอกจุดถวายบูชาอะไรแบบเนี้ยแล้วจุดเทียนไว้เป็นร้อยครับ
อืม
แล้วใช่รู้ตัวอีกทีคือไฟมันลุกแล้ว
เหรอ
แล้ววิธีการคือเราไม่รู้ไงเรา มันเป็นเทียนมันไม่ มันไม่ใช่ธูปอะนะครับ
เออ
พอมันเป็นเทียนปุ๊บเราก็
เอาน้ำ
น้ำเออ
เอาน้ำสาดเข้าไปก็แปะ
ขึ้นมา
จริงป่ะ
จริง
เฮ้ยไม่รู้เรื่องเลยนะว่าห้ามเอาน้ำดับเทียนเหรอ
ใช่ครับ
มันไม่ใช่แค่เทียนเล่มเดียวไง
ยิ่งเทียนถ้าสมมติมันติดกันเนี่ยมันก็ยิ่งเหมือนเป็นแบบกองใหญ่อย่างนี้
ใช่ครับ ดีที่น้องชายมีสติเอาผ้ามาแล้วก็
มาคุมเรา
ใช่
มาคุมเราไว้มาคุมเราไว้กลัวบอกว่าเดี๋ยวควันเข้าหน้า อะไรของไอ้ฮะเนี่ยเออ
นั่นแหละครับก็เลยว่า
เออ
ตอบเป็น
ต้องระวังนะ
ให้เตือน
ต้องระวัง
สติตัวเอง
เออ
ค่ะแล้วเซนตอบว่าราศี
ราศีเมษครับ
ราศีเมษทำไมต้องเมษ
จริงๆในเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วครับ
อ้าว
เฮ้ย
เฮ้ยทุกคนมีเรื่องเกี่ยวกับไฟฟ้าหมดเลยเหรอ
ใช่ คือจริงๆอ่ะผมแบบเพิ่งคือผมจะเป็นคนเหมือนสายมูเหมือนกัน เป็นคนที่จะไหว้พระ แต่คือด้วยความว่าแต่ละคนอ่ะเขาอยากจะมีหิ้งของตัวเองในบ้าน ผมก็จะไหว้แต่ผมจะเป็นคนไหว้ให้ทุกหิ้งเลย แล้วมันก็จะเป็นลักษณะว่าพอเราจุดเทียนเอาไว้เนี่ยเราก็จะเดินวนไปไหว้อันอื่น แล้วเรากลับมาคือสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ผมจะวางดอกไม้เป็นดอกไม้แห้งเอาไว้อะไรเงี้ย ปรากฏว่า
ไปลุกดอกไม้แห้ง
ใช่มันไปมันไปถึงดอกไม้แห้ง แล้วไฟมันก็พรึบขึ้นมานิดนึง แต่ในจังหวะนั้นอ่ะเราดับทัน
เราใช้เทียนแบบเสียบปลั๊กได้ไหม
เคยรู้เรื่องเทียนเสียบปลั๊กแล้วไฟช็อตปะ
มีอีกเหรอเสียบปลั๊กแล้วยังช็อตอีกเหรอ
ขั้วมันไม่ดีมันแบบมันก็ spark ไฟไหม้ไอเทียนเสียบปลั๊กเนี่ย
เออจริงไหมผมรู้สึกว่า
เสียบไว้ตลอดไง
นี้เราต้องใช้ชีวิตยังไงดีฮะ
เรา
อันตรายไปหมดเลย
ไม่เขาก็เลย
อันตรายไปทุกอย่าง
ใช้ชีวิตอย่าประมาทสมมติคุณจะมีเทียน คุณมีถ่านอันใหญ่ ถ้าเกิดล้ม
ตาเทียนร้อนไป
แล้ว อยู่ยังไงก็ยังอยู่ในนี้อะไรอย่างเงี้ยคืออะไรประมาณอย่างนั้น
จุดไฟในตัวแทน
นี่
ไฟในตัว
ผมไม่คุยกับคุณหรอกคุณผู้จัดที่ไม่เอา
เขาเขาไม่เอาคุณเล่นละครด้วย คุณมีน
ฮะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ถ้าคุณเป็นผู้จัดนี่คุณจะตั้งชื่อบริษัทอะไรครับ
จริงๆผมมีบริษัทอยู่แล้วนะฮะ
ชื่อชื่อบริษัท
บริษัทจำหลัดจำเอ้ยจำกัด
เฮ้ยเฮ้ยชื่อเท่ว่ะเหรอจริงว่ะ
จริงๆ
ชื่ออะไรนะชื่อเอ้ยเอ้ยจำกัด
บริษัทจำหลัดจำเอ้ยจำกัด
เฮ้ย
จริงๆครับ
เฮ้ยเขาทำอะไรครับบริษัทนี้
ทำอะไรฮะเนี่ย
สตาร์ทอัพจัดการธุรกิจครับ
เออ
เป็นเราเป็น เอส เอ็ม อี เป็น เอส เอ็ม อี
ใช่
มีนมินตอบว่าราศี
ราศีกันทำไมต้องกัน
อยากให้เขาหันมามองเหรอ
ไม่ใช่ฮะคือตอนแรกก็อยากตอบตัวเองแต่ว่าเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่บ้านไงถ้าตอบตัวเองเนี่ยมันก็จะเป็นเลิกไม่ดีแล้วผมก็มองซ้ายมองขวาแล้วเนี่ย เห็นเขาจะทำบ้านเหมือนกันก็เลยอยากให้เขาระวัง
คุณเลิกไม่ดีเลย
อยากให้ระวังแล้วก็ช่วงนี้เขาฮอตไงบางทีไฟมันจะรุนแรง
ไฟรักเหรอ
ไฟมันจะรุนแรงเขาอาจจะแบบมีความร้อนแรงในตัวต้องระมัดระวังเรื่องไฟผมขอโทษนะครับ
โอ้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเต็มที่
น้องพรีมแล้วน้องพรีมตอบว่าราศี
ราศีพิจิก
ทำไมทำไมต้องพิจิก
ไม่ได้เกี่ยวกับพี่อรชรเลยค่ะแต่ว่าแม่พรีมเนี้ยแหละที่
ราศีพิจิกเหรอ
ราศีพิจิกแล้วแม่ก็ชอบ ทำอะไรเองในบ้านอะด้วยความที่ว่าแม่ก็คือดูแลบ้านทั้งหมดใช่ไหมคะแม่ก็จะชอบแบบ ต่อไฟฟ้าวงจรเองคือแม่จะเป็นคนที่ทำงานช่างในบ้านเองอะเหมือนถ้าพยายามอะ
แล้วพ่อ
พ่อก็คืออยู่ต่างประเทศค่ะแม่ก็จะอยู่คนเดียวแล้วแม่เป็นคนที่เหมือนแบบพอคนเราอยู่บ้านคนเราก็จะเหมือนแม่ก็มีความรู้สึกว่าถ้าอะไรที่ฉันทำได้ฉันฉันทำเองได้อะไรอย่างเงี้ยอย่างบางครั้งอะพิมกลับมาจากที่ทำงานอะค่ะหนูจะเจอแม่ปีนบันไดที่บันไดสูงๆอะค่ะบันไดสองสามเมตรอย่างเนี้ยอยู่คนเดียว ซ่อมรั้วอยู่อะไรอย่างเนี้ยค่ะพิมก็เลยรู้สึกว่าถ้าจะมีใครที่สุ่มเสี่ยงกับการเกิดอุบัติเหตุ
ก็น่าจะเป็นแม่เรานี่แหละ
บอกคุณแม่นะว่าดูแลตัวเองอย่าอย่าทำเลย แล้วออนตอบว่าราศี
กันอ้าว ราศีกันทำไมต้องกัน
พี่จันจิบอกให้หนู
ฮะ
เราไม่เคยทำอย่างนั้นเลย
เห็นมีนพูดว่าแบบช่วงนี้แบบพี่ตรงตรงฮอต
ฮอตเกินไป ฮอตเกินไปคือเราหมั่นไส้
หนูเลยรู้สึกว่าไฟในบ้านมันจะร้อนรุ่ม เฉยๆไม่มีอะไรคำ
ไฟไฟในสรวง
คำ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 
อ่ะก็คิดว่าเป็นตรงตรง
ใช่
ตรงตรงตอบว่าราศี
กรกฎทำไมต้องกรกฎ
ของดีๆทั้งนั้นนะผมเนี่ย
ก็สิ่งที่พี่ฝนพูดเนี่ยก็มีเหตุผลแล้วยิ่งยิ่งหม่อมเอ็มเนี่ยการันตีในสิ่งงานที่เขาทำด้วยอะไรเงี้ยคือเขาอยู่ด้วยตัวคนเดียวอะด้วยคนเดียวมันอะไรมันก็เกิดขึ้นได้
โทษนะคะเมื่อกี้เขียนชื่ออีฉันนะเมื่อกี้เขียนชื่อเขียนชื่อหนูเลยราศีมีน
เหมือนเขาจะแก้แค้น
เราคิดยังไงกับคนที่ตอบราศีเรา
เดี๋ยวเราได้เจอกันเดี๋ยวเราได้เจอกัน
อันนี้เขาเรียกอาฆาตคิดว่าอันนี้อาจจะถูก
หม่อมเอ็ม
มาเลย
เดาล้วนๆเลยข้อนี้
ล้าหมูตอบว่าราศี
นั่น ราศีมังกรทำไมต้องมังกร
หมูเนี่ย ต้องบอกว่าหมูเนี่ยนะดูจากชื่อครับ มังกรไง
พ่นไฟ
พ่นไฟ ฉะนั้นเนี่ยไม่ได้ทายว่าน้องออนหรอกทายจากราศี นะครับน้องพี่มีปัญหาเรื่องคุณแม่
ค่ะ
ชอบทำงานบ้านชอบปีนรั้วอะไรเงี้ย อาหมูก็มีภรรยาแต่ว่าภรรยาหมูไม่ได้อยู่ ราศี
พิจิก
พิจิกเขาชอบไปซ่อมสายไฟ
อ๋อเหมือนกันเลย
ชอบ
เดียวกันเลยค่ะ
อาหมูต้องตะโกนว่าไว้หน้าอาหมูบ้าง เพราะว่าข้างบ้านเขาเห็นเขาจะให้ว่าเห็นอาหมูเป็นอะไรไม่ทำอะไรเลยเหรอ
เรายังไงนอนโซฟาดูทีวี
แล้ว
เดี๋ยวก็อยู่บน
นั่งปีนรั้วทำนู่น
เออแล้วทำทุกวันแล้วมีลูกน้องคนนึงก็เดินตามทำทุกวันอาหมูเจอปัญหาเดียวกับน้องน้องพริมเลย
นี่
มีคนตอบเราด้วย
นี่
แล้วผมก็ตอบเขาด้วยนะ
นี่
ผมไม่ยอมเขาหรอกนะ อ่าถือว่าก็เอากลับไป
ราศี
มิถุน
อันนี้ผมเขียนไว้ก่อนแล้วนะ
เออทำไมต้องมิถุน
อันนี้สังเกตเพราะว่าผมคุยกับพี่ฝนตอนอยู่ข้างหลัง ผมถามว่าพี่ฝนน่ะเป็นคนที่ชอบไหว้พระชอบเขาเรียกว่าพี่มูไหมผมก็คิดว่าก็น่าจะมีพิธีกรรมที่เกี่ยวกับการทำให้แบบมีไฟ มีเทียนมีอะไรแบบนี้ ซึ่งวันหนึ่งไม่แน่ไอ้เทียนเล่มนั้นน่ะมันอาจจะหล่นแล้วไปโดนคมแล้วทีนี้มันจะลาม นะ
จากห้องพระ
จากห้อง
ไปสู่
ไปสู่บ้านข้างๆ
เอาทั้งซอยเลยเหรอ
ไม่อันนี้ไม่ได้แช่งพี่แต่ว่าคืออันนี้คิดคิดเอาเองคิดเอาเอง
ฟันทิ้งกันค่ะอาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้ระวังไฟไหม้บ้านคือราศี
ร่วมเปิดศึกโดย เอ ไอ เอส ห้าจี รองเท้านักเรียนป๊อปทีม สีเบเยอร์คูไดมอนด์ชิล เครื่องปรับอากาศ Carrier X Inverter Plus
อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้ระวังไฟไหม้บ้านคือราศี ราศีกุมครับ และ และและราศี มิถุนครับ พี่ฝนกับน้องมีนนะครับ
ราศีที่ในช่วงนี้ระวังไฟไหม้บ้านโอ้โหนี่เรื่องใหญ่ผมเป็นโหรคนหนึ่งที่ผมก็เคยถูกไฟไหม้บ้าน แล้วไม่ได้ไหม้ธรรมดาขึ้นเป็นข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสามเพราะฉะนั้นคนเราจะเจอก็ต้องเจอแต่ประเด็นสำคัญคือ ครั้งนี้หวังว่าคงจะไม่เกิดขึ้นกับคุณแต่ดูไว้เป็นแนวทางตอนนี้ดาวเสาร์ยกจากราศีมังกรเข้าทับราศีกุมดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวธาตุไฟ นะแล้วเพิ่งยกมาหยกๆตั้งแต่หนึ่งมีนาที่ผ่านมา มันยังมีผลอยู่ไงเพราะนั้นมันก็เป็นเหตุที่จะต้องระวังฟืนไฟ รวมถึงเครื่องใช้ไฟฟ้า อะไรที่หมิ่นเหม่ต่อความประมาทและเอามาสู่เหตุเพศภัยรวมทั้งการใช้ฟืนไฟต่างๆบางทีนะมันเป็นเรื่องที่ จากสถิติและจากเรื่องราวจริงเนี่ยแหละ ไปนั่งรับประทานอาหารกับคนรู้จักกันแล้วหม้อไฟอ่ะมันล้มเข้าใส่น้ำร้อนลวกเงี้ยมันก็แปลว่าโดนโดนไฟลวกก็ได้นะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องระวังอย่าประมาทไฟฟ้าช็อตนะโดยเฉพาะไดร์เป่าผมมันก็แปลว่าไฟเหมือนกันเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ต้องระมัดระวังการขับยวดยานพาหนะระวังฟืนไฟอย่าถึงขนาดกังวลมากเกินไปเอาว่าหาของมาติดตัวพระราหูทรงครุฑเปลี่ยนดวงร้ายจากร้ายกลายดีแหวนมหาเทพพระพิราบองค์นรสิงห์ปราบมารแก้ภัยคุณก็หาสิ่งที่เป็นมงคลตามความเชื่อความศรัทธามาติดตัวประจำตนเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้ระวังไฟไหม้บ้านได้แก่ชาวราศีกุมและราศีมิถุนฟันธงครับ
เขาให้เราระวัง
เตือนเตือนเตือนแค่แค่แบบหลักเดือนเองไม่ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
ไม่ร้อนหมด อ่าค่ะ
พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรในบ้านเราก็ต้องระมัดระวังนะ
ค่ะค่ะค่ะ
เรื่องพวกนี้
เออของของเขาอ่ะเนี่ยเรื่องเรื่องความร้อนในบ้านอะไรเงี้ย
ไล่พี่เอออกจากบ้าน
ไล่พี่เอออกจากบ้านอ่ะ
อ๋อก็ปกติเรื่องทะเลาะกันก็แบบว่า
ทะเลาะแล้วไล่เขาทำไมอ่ะ
ทะเลาะแล้วก็เราก็ต้องหาคำที่มันเจ็บที่สุดที่จะทำให้เขาเจ็บปวดอ่ะเออ
อ๋อ เราก็เลยบอกออกไปจากบ้านเลย
ใช่เราเลิกกัน
เออ
แล้วก็ออกออกไปจากบ้านเลยไล่ออกไปจากบ้าน
เออ เออแล้วเขาตอบว่าไง
แล้วเขาก็ร้องไห้เขาบอกว่า <laughs> ไล่เขาจริงๆเหรออะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกจริงไปเลยอะไรเงี้ย
อืม อืม
เขาก็วิ่งลงไปออกจากบ้าน
ฮะ
พอวิ่งลงไปปุ๊บเขาก็วิ่งกลับขึ้นมาบอกว่า <laughs> ไม่มีเงินค่ารถ
<laughs> อยากไล่เขาจริงๆเหรอถ้าเขาไปจริงๆล่ะ
ถ้าถ้าไปจริงๆก็คงต้องไปง้อแหละ
อ่า
แต่ว่านะอารมณ์ตอนนั้นมันคงร้อนอยู่
พี่เอบอกว่าพี่ฝนอาจจะแบบนั่นหรือเปล่าแบบช่วงนี้มันร้อนๆเป็นเพราะวัยหรือเปล่า
ไม่เป็นไรเออพี่เอเขาบอกว่าคุณคือคนวัยทอง
ประมาณนั้นค่ะประมาณนั้นก็มันก็
อืม
ถึงช่วงเวลาแล้วเพราะอายุก็ ประมาณนี้วัยทองแล้วก็จะมีร้อนๆหนาวๆแล้วก็จะบอกเขาว่าเออถ้าพี่ฝนหงุดหงิดก็ไม่ต้องโมโหพี่ฝนนะพี่ฝนวัยทองอยู่อะไรประมาณนี้ก็จะร้อนๆรุ่มๆนิดนึง
อ่า อืม อ่า โอเคอ่ะตอนนี้บ้านนี้เขาโตแล้วเขาดูแลกันได้
โตแล้ว
จ้ะ
อ่า
ค่ะ
เอาบ้านนี้ดีกว่า
มาที่บ้านเด็กหนุ่มดีกว่า
ครับ
อืม
คือเมื่อสัปดาห์ที่เรายังบอกเลยนะว่าเนี่ยจะมีแบบว่าพิธีขึ้นบ้านใหม่แล้วก็ไม่ได้ขึ้นบ้านใหม่สักทีเพราะว่างานมันเยอะงานมันเข้ามาตลอดเลย
แต่บ้านน่ะย้ายเข้าไปแล้ว
ใช่ครับ
ย้ายเข้าไปอยู่หมายถึงว่าเลิกเข้าอ่ะเข้าไปแล้วแต่เลิกขึ้นบ้านทำบุญอ่ะมันยังไม่มี
ตอนแรกเลิกเข้าบ้านก็ยังไม่ได้เข้าสักทีเพิ่งได้เข้าไปครับ
แล้วมีคนอยู่ไหมมีคนอยู่เฝ้าตลอดไหม
คุณพ่อคุณแม่อยู่
พ่อแม่อยู่
ใช่ใช่
แล้วแล้วแล้วหนูคิดว่าจะผ่อนเมื่อไหร่ ผ่อนจนเมื่อไหร่ถึงจะจบ
กะไว้สัก สี่ห้าปี
สี่ห้าปีคือทำแล้วก็โปะทำแล้วก็โปะ
สี่ห้าปีให้ธนาคารมายึดไป
ทำแล้วก็โปะทำแล้วก็โปะ
ใช่อยากให้หมดเร็วๆแล้วกันครับ
แล้วตอนนั้นที่เคยให้แบบให้ข่าวไปใช่ไหมว่าแบบโอ้ทำบ้านแล้วอะไรต้องเอาอาหารกองกลับบ้าน คนก็แบบมาคิดว่าน้องแบบโอ้โหมันลำบากถึงขั้นต้องเอาอาหารกลับบ้านเหรอ
มันตอนนั้นที่สัมภาษณ์คือแบบคุยเล่นๆกับพี่นักข่าวที่สนิทกันอะไรเงี้ยแล้วเหมือนพาดหัวข่าวแล้วมันจะไปแบบ โดนใจคนมั้งแบบแต่ปกติพวกเราที่แบบอยู่วงการบันเทิงก็รู้อยู่แล้วว่าข้าวกองมันอร่อยอะไรเงี้ยเราก็แซวอุ้ยเนี่ยผมเอากลับบ้านเลยไม่ต้องเสียเงินด้วยอะไรเงี้ย
ก็ขอให้ให้แคล้วคลาดปลอดภัยทั้งคู่นะไฟอย่าได้มาไหม้
ขอให้ระมัดระวังไว้ด้วย
ระมัดระวังแล้วก็เตือนสติว่าเฮ้ยช่วงนี้เราต้องระมัดระวังนะอ่ะบางทีพอทำอย่างนี้ปุ๊บในเวลาเราได้ฟังเรื่องเออเว้ยเราจะได้กลับไปดูฟืนไฟบ้านเราคุณผู้ชมก็ด้วยเช่นกันนะครับมอบให้ทั้งสองท่านนะครับเทพราหูทรงครุฑสถาบันพยากรศาสตร์นะครับเปลี่ยนชะตาจากร้ายกลายเป็นดีนะครับแหวนมหาเทพพระเทวธรรมรงค์นะครับผมก็จะได้สำเร็จสมปรารถนานะครับแล้วก็นรสิงห์ปราบมารนะครับก็มอบให้ด้วยจะได้พ้นภัยทั้งปวงมอบทั้งสองท่านครับ
ข้อนี้นะคะหม่อมเอ็มค่ะตอบถูกคนเดียวเพราะฉะนั้นไม่ต้องจับธง รอบนี้นะคะคือรอบเงินขวัญถุงค่ะสนับสนุนโดย เอ ไอ เอส ห้าจี ครอบคลุมที่สุดเร็วที่สุดทั่วไทย
เย้ เป็นไง
เชื่อเป็นไงเป็นคำตอบจากการแก้แค้นตอบถูกไปเลยคนเดียว
เหมือนมีกระจกหกเหลี่ยมอยู่ในตัว
เอากันไป
เพราะฉะนั้นนะคะหม่อมเอ็มค่ะคือผู้โชคดีนะคะได้รับเงินขวัญถุง หนึ่งหมื่น บาทจาก เอ ไอ เอส ห้าจี ครอบคลุมที่สุดและที่สุดทั่วไทย
หนึ่งหมื่นขอบคุณนะฮะมอบไปเลยจาก เอ ไอ เอส ห้าจี นะครับผม
แล้ววันนี้นะคะต้องขอขอบคุณบอลลูนอาร์ตด้วยค่ะ
ครับ
และที่สำคัญขอบคุณทั้ง สิบสอง ท่าน สิบสอง ราศีด้วยนะคะ
ขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามความสนุกแบบนี้ย้อนหลังได้ทาง Facebook ศึก สิบสอง ราศี YouTube Polyplus Entertainment และ Instagram Polyplus จัดให้แล้วพบกันเป็นประจำนะคะทุกวันอาทิตย์ที่ สิบห้า
มาเช็คดวงกับเราแม่นที่สุดก่อนใครกับศึก สิบสอง ราศีศึกนี้ศึกเดียวที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี
รู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โพลิพัทจัดให้